สวัสดีค่ะพบกับเซลปิ๊กกี้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิ๊กกี้นะคะจะมารีวิวเจ้าตัว Triton All New ตัวหัวเดียวของเรานี่เองนะคะคันนี้นะคะกระบะ Single Cab นะคะ เปิดตัวมาแล้วค่ะ ราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวเริ่มต้นนะคะ ขับสี่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะสำหรับตัว Triton All New รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบว่าแนวบรรทุกของขนของนะคะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปชมนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้ตัวหนังสือนะคะที่เป็นแบบนี้เป็นของมิโซแต่ปกติแล้วอ่ะอันนี้คือมันเป็นตัวแต่งที่เราแต่งให้นะ ตัวนี้ค่ะมันเป็นสีโครเมียมแล้วก็ติดแต่งให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ และที่มันมีการเปลี่ยนนะคะ ก็คือว่าตัวกระจังหน้าแบบนี้ใหญ่ ๆ แบบนี้ทั้งโมเดลเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ มันก็คือใหญ่กว่าเดิม แล้วก็สามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมด้วยค่ะโฉมหน้าทรงแบบอเมริกันกันไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ก็ยังเป็นไฟนะคะ แบบหลอดไฮโดรเจนสีส้มเหมือนเดิมนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้คือติดเพิ่มได้แต่ว่าไม่มีมาจากโรงงานนะอ่าแล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของด้านข้างตัวรถดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะบอกได้เลยนะคะว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันนะคะ ก็คือเครื่องยนต์ใหม่เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ลูกค้าเห็นอันนี้จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นตัวรถเดิมของเขาอะค่ะ จะเป็นขนาดล้อขอบ สิบหก นะคะล้อกระทะขอบ สิบหก นะคะ แต่อันนี้ที่ลูกค้าเห็นคือว่าเราเปลี่ยนยางให้กับลูกค้าใหม่ เปลี่ยนแม็กให้กับลูกค้าใหม่นะคะ แบบแนวออฟโรดสไตล์ออฟโรดเลยนะคะยางตัวนี้นะคะเราเปลี่ยนเป็น สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ขนาดขนาดยางมัดใหญ่มากกว่าเดิมนะคะ และลายแม็กตัวนี้ค่ะ เราก็เปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่นะคะ เหมาะกับสายลุยสายเท่ๆแต่งหล่อไปเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็เป็นกระจกมองด้านข้างนะคะ อันนี้จะเป็นแบบหูช้างเลยนะคะ ใหญ่มากสวยงามมากเลยค่ะ และที่ลูกค้าเห็นนะคะ อันนี้เราติดสติกเกอร์ให้กับลูกค้านะ เพราะว่าเราแต่งครบเซตแล้ว แล้วก็ในส่วนนี้ เบ้ามือนะคะเราอันนี้คือเราติดให้กับลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหลังของตัวรถกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านหลังของตัวรถนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นกระบะใหม่ใหญ่ยาวเลยนะคะ แล้วเขาก็มีตัวเกี่ยวตะขอตรงเนี้ยมาให้ด้วยนะคะทำมาพิเศษเลยสำหรับเวลาลูกค้าจะบรรทุกของบรรทุกส้ม หรือบรรทุกสิ่งของที่เอาไว้ไปตะลงตลาดอะไรเงี้ยก็คือใส่ได้สบายแล้วก็ลึกด้วยกระบะลึกด้วยนะคะ กระบะลึกมากของมิซูเลยนะคะ ลูกค้าค่ะอ่าแล้วก็มีตัวช่วยกันกระแทกตรงนี้ให้ด้วยนะ ส่วนฝาท้ายนะคะ อ่า อ๋อ อันนี้คือติดแบบผ่อนแรงให้นะคะ ฝาท้ายนะคะ ของรุ่นของเขานะคะเราอันนี้คือติดตั้งอุปกรณ์เสริมให้นะคะ ก็น้ำหนักไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่วนกระบะ liner นะคะ ก็คือกระบะ liner ใหม่เลย แล้วก็ช่วงกระบะของเขาคือที่สำคัญคือมันยาวแล้วมันใหญ่มากนะคะ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ดีมาชมในส่วนของอ่าแชสซีรถนะคะแชสซีรถนะคะเขาเปลี่ยนใหม่เป็นของเมกาเฟรมนะคะแชสซีรถขนาดใหญ่แข็งแรงเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เสริมแหนบมาให้แล้วค่ะ แต่ว่าที่สำคัญคือน้ำหนักเบานะคะ เหมาะสำหรับการบรรทุกมากๆเลยค่ะ เขาดัดแปลงเข้ามาให้ใหม่เลยนะคะอ่ามียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ฝาถังน้ำมันนะคะ ฝาถังน้ำมันของเขานะคะ อันนี้คือใหญ่กว่าเดิม แต่ที่ลูกค้าเห็นนะติดชุดแต่งให้ลูกค้าไปเพิ่มเติมนะคะ แต่งให้เพิ่มเติมเลยเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของภายในดีกว่าค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ บอกได้เลยว่าก็พวงมาลัยแบบหุ้มหนังมาให้นะคะ แบบนี้สวยงามมากอ่ะแล้วก็หน้าจอแสดงผลแบบใหม่นะคะ ส่วนหน้าจอตรงนี้นะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แล้วก็จะมีช่องสาย ยู เอส บี มาให้เลยค่ะ มีระบบเกียร์มาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วสามารถวางแก้วได้สองฝั่ง แล้วก็อ่าในส่วนนี้อ่าไว้เก็บของนะคะ สัมภาระได้ใหญ่มากเลยนะคะ มีทั้งบนและข้างล่าง อ่ะเก็บของได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนเบาะหนังนะคะ บอกไว้เลยค่ะแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานให้แล้วนะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็ในส่วนสำคัญก็คืออันนี้มีถุงลมให้ทั้งหมดสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตรงหัวเข่ามาเพิ่มให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะจะมาดูตัวรถใหม่ของ All New Triton นะคะกระบะ Single Cab รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมนะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจที่จะเข้ามาดูรถก่อนก็มาได้ที่สุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ของเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะสำหรับข้าราชการคู่ค้าพนักงานบริษัทนะเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้เหมือนกันนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษจัดกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเข้ามาดูรถนะคะฝากกันช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเซลล์ปิ๊กกี้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวฝากเบอร์ด้านหน้านะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ ค่ะ หรือจะ add ไลน์นะคะ M I T S U ยี่สิบสี่ H R ค่ะ ทุกสีทุกรุ่นนะคะ มีทั้งหมด สี่ สีเลยค่ะ จัดไปเลย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.